วันนี้จะพามาดูว่ามีใครแอบเล่นเกมในห้องนี้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ในวาระสุดท้าย อยากทราบว่าใครทำ
สวัสดีค่ะ เมื่อวานเนี่ยจับโป๊ะไม่ได้ เดี๋ยววันนี้จะจับโป๊ะให้ดูว่า เขาก็จะทำอะไร บอกว่าพรุ่งนี้ จะเดินทางตอน ดึกตอนเช้าเช้ามืด ไม่รู้ว่าจะเดินทางได้จริงหรือเปล่า เดี๋ยวลองจับโป๊ะดูนะคะว่ามัวจะทำอะไรอยู่ อะไรนะคะแม่ เดี๋ยวไปดูด้วยกันนะคะ
อะไรตัวเอง
ทำอะไร
ทำงาน
ทำงานจริงเหรอ
จริง
ไหนดูหน่อยสิ โอ้โห ตัวเองสร้างเมืองเหรอเนี่ย สุดยอดเลยตัวเอง แล้วอย่างเงี้ย เวลานั่งเล่นอยู่ตรงเนี้ย นอนทีเนี่ย5 ทุ่ม 6 ทุ่ม เออ ใช่โน่น คอมตัวทำงานอยู่โน่น และอันนี้คอมนี้ใช้ทำอะไรล่ะเนี่ย ทำอะไร หืม แล้วจะนอนตั้งแต่หัวค่ำไหม
อืม
โห เชื่อฟังเขาไหม
ตัวเองมาถ่ายแอบถ่ายอย่างนี้เขาไม่ได้นะ
ทำไมล่ะ
เขายังไม่อนุญาต
มันจะผิดลิขสิทธิ์เหรอ อุ้ย ตัวเองมาฟ้องร้องเขาไม่ได้หรอก เขาไม่มีตังค์ให้ตัวเองฟ้องร้อง ฮ่าฮ่าจับได้แล้วค่ะ วันนี้ นี่ค่ะ ทำงานของเขา Are you ready? Are you ready? Yes. ไปดีกว่า